โรงเรียนบ้านหนองม่วงเหล่าสิมมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 11 หมู่ที่ 8 บ้านหนองม่วงพัฒนา ตำบลนาคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหนองม่วง บ้านเหล่าสิมมา และบ้านหนองม่วงพัฒนา มีเนื้อที่บริเวณโรงเรียนทั้งหมด 26 ไร่ 46 ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 คณะผู้บริหารโรงเรียนบ้านหนองม่วงเหล่าสิมมาประกอบด้วย นางพรรษาศรีปักดี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายเติมศักดิ์หอมเอื้อม ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน นางนภาพรสุวรรณเทน ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานบริหารบุคคล นางสาววัชราพรคำโพชา ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงบประมาณ นายเอกลักษณ์ระดาดาษ ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป และนางสาวนันทนาเพื่อนใจมี ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนระดับชั้นประถมวัยจำนวน 37 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 126 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 50 คน รวมจำนวนนักเรียน 214 คน วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านหนองม่วงเหล่าสิมมา โรงเรียนบ้านหนองม่วงเหล่าสิมมา มุ่งพัฒนาสร้างโอกาสผู้เรียน ให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ เป็นคนดีคนเก่ง มีคุณภาพ ดำรงชีวิตในสังคมยุคศตวรรษที่ 21 อย่างเป็นสุข ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาโรงเรียนโยคาเวชยเตภูริ หมายถึง ปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะการฝึกฝน คำขวัญโรงเรียน เรียนดีมีวินัยสุขอนามัยดี เน้นวิถีพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียน มารยาทงามตามวิถีไทย เอกลักษณ์โรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย สีประจำโรงเรียน ม่วง ขาว สีม่วงหมายถึงความเข้มแข็งอดทน ความมุ่งมั่น และพยายาม สีขาว หมายถึงความสะอาด สุขุม เยือกเย็น และมีคุณธรรม การเตรียมความพร้อมภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านหนองม่วงเหล่าสิมมา ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา การจัดสวัสดิภาพของนักเรียน คณะครูทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัย บริเวณหน้าประตูโรงเรียนในช่วงเช้าและเย็น พร้อมทั้งประสานผู้นำชุมชนเพื่อรักษาความปลอดภัยของนักเรียน โรงเรียนมีนักเรียนอาสา อำนวยความสะดวกในการเข้าออกโรงเรียนของนักเรียน การจัดอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมโรงเรียนให้ปลอดภัย โรงเรียนมีการปรับปรุงประตูและรั้วโรงเรียนให้มีความแข็งแรงปลอดภัย โรงเรียนจัดระบบไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าส่องสว่างให้เพียงพอทั้งภายในและภายนอกอาคารเรียน โรงเรียนมีการปรับปรุงพัฒนาสนามเด็กเล่น เครื่องเล่น ให้มีความปลอดภัยเป็นภัยตามมาตรฐาน โรงเรียนได้ปรับปรุงห้องน้ำห้องส้วมให้พร้อมใช้งาน สะอาดพอเพียงปลอดภัย มีป้ายสัญลักษณ์บอกห้องน้ำชายหรือหญิงที่ชัดเจน ตามนโยบายสุขาดีมีความสุข สะอาดสะดวกสบายสวยงามถูกสุขลักษณะ โรงเรียนมีการจัดระบบโรงอาหารให้มีที่นั่งเพียงพอ สะอาดถูกสุขลักษณะ และจัดให้มีครูดูแลนักเรียนในช่วงรับประทานอาหาร และนอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามบริเวณต่างๆของโรงเรียน เช่น อาคารเรียน โรงอาหาร โรงจอดรถนักเรียน เพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้เรียน การให้บริการดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพ โรงเรียนจัดรายการอาหารกลางวันที่มีคุณค่า ครบถ้วน ตามหลักโภชนาการและเพียงพอสำหรับนักเรียนแต่ละช่วงวัย โรงเรียนมีการจัดการอาหารกลางวันที่มีคุณภาพสำหรับนักเรียน โดยการใช้เมนูอาหารกลางวันจากโปรแกรม Thai School Lunch เพื่อคุณภาพทางโภชนาการที่ดีของผู้เรียน โรงเรียนมีการดูแลรักษาภาชนะ อุปกรณ์ประกอบอาหาร ให้สะอาดถูกสุขลักษณะ และจัดเก็บให้เป็นสัดส่วน โรงเรียนมีการจัดระบบห้องพยาบาล อุปกรณ์การปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีครูอนามัยโรงเรียนที่มีความสามารถ และมีทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ โรงเรียนมีจุดบริการน้ำดื่มที่สะอาด และตรวจสอบคุณภาพน้ำบริโภคและอุปโภค การป้องกันภัยธรรมชาติ โรงเรียนจัดทำแผนเผชิญเหตุภัยธรรมชาติ และมีวิธีการให้ความช่วยเหลือนักเรียน มีระบบคัดกรองและแยกเด็กป่วยที่มีอาการไข้ ไอน้ำมูกไหล และอาการผิดปกติอื่น ๆ มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างพัฒนาอนามัยที่เหมาะสมในการป้องกันโรค การป้องกันภัยจากสารเสพติด โรงเรียนจัดเสริมสร้างทักษะชีวิตบูรณาการเรียนรู้ ให้นักเรียนเข้าถึงภัยของสารเสพติด การป้องกันความรุนแรงในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา โรงเรียนจัดทำข้อมูลและเฝ้าระวังกลุ่มนักเรียนที่มีแนวโน้มใช้ความรุนแรงเป็นพิเศษ จัดทำมาตรการเฝ้าระวัง และแผนที่จุดเสี่ยงทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน มีป้ายประชาสัมพันธ์สายด่วนหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือฉุกเฉิน ติดไว้ทุกอาคารเรียน การป้องกันการเล่นการพนันออนไลน์ โรงเรียนมีการกำหนดแนวทางและมาตรการแก้ไขปัญหาการเล่นพนันออนไลน์ในสถานศึกษา การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และการสร้างภูมิคุ้มกัน โรงเรียนจัดกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการสอนซ่อมเสริม หรือกิจกรรมเสริมทักษะเพิ่มเติมให้กับนักเรียน จัดกิจกรรมแนะแนวโดยเสริมสร้างความแข็งแรงของระบบแนะแนว การชี้แนะแนวทาง และการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อตระหนักถึงภัยที่จะเกิดขึ้นจากการใช้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยี รวมไปถึงการป้องกันภัยคุกคามจากอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยี ด้านเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ โรงเรียนประสานเครือข่ายและสร้างความร่วมมือกับชุมชน ในการจัดเจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยของสถานศึกษา ทั้งในเวลาราชการและเวลานอกราชการตามความจำเป็น นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ร่วมมือกับชุมชนในการจัดกิจกรรมเสริมทักษะชีวิต บูรณาการความร่วมมือการรู้เท่าทัน การเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน การจัดสนับสนุนค่าใช้จ่าย โรงเรียนดำเนินการตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่าย ในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการแจกค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าเครื่องแบบ และค่าหนังสือเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้มีการวางแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยคำนึงถึงความถูกต้องและความปลอดภัยของผู้เรียน โรงเรียนบ้านหนองม่วงเหล่าสิมมา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ขอบคุณและสวัสดีค่ะ